หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับข้อที่สิบเก้า ถ้า x จากสมการ x ลบสองทั้งหมดกำลังสอง x ลบสองทั้งหมดกำลังสองนะครับ เท่ากับสิบแปดตรงกับข้อใด หลักการทำข้อนี้ก็คือย้ายสิบแปดไปทางซ้ายนะครับ มันก็จะกลายเป็น x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วยสิบแปดเท่ากับศูนย์ แค่นี้นะครับเราต้องมองมันเป็นสูตรผลต่างกำลังสองนะครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เท่ากับหน้าลบหลังคูณด้วยหน้าบวกหลังนะครับ เราก็มองว่าอะไรยกกำลังสองได้สิบแปดก็คือรูทสิบแปด มันก็จะกลายเป็น x ลบสองทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วยสิบแปดก็คือรูทสิบแปด ยกกำลังสอง ทำความเข้าใจ แต่เนื่องจากรูทสิบแปดเนี่ยเราทำเป็นรูปอย่างง่ายโดยการแยกลบออกมานะครับ ใช้แม่สองเหลือเก้า ใช้แม่สาม เหลือสาม มันก็จะกลายเป็นสามรูทสอง นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น x ลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วยสามรูทสองทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับศูนย์ ผลต่างกำลังสองครับโก้ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้า คือ x ลบสอง ลบกับหลังคือสามรูทสอง คูณด้วยหน้าคือ x ลบสองครับโก้ บวกกับหลังคือสามรูทสองครับโกโก้ เท่ากับศูนย์ครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ใช้ทฤษฎีบท ที่สอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทฤษฎีบทกล่าวว่าสองก้อน คูณกันแล้วเท่ากับศูนย์นะครับ ก้อนแรก ก้อนแรกนะครับจะต้องเท่ากับศูนย์ หรือก้อนที่สองนะครับ จะต้องเท่ากับศูนย์ หรือก้อนที่สองนะครับก็คือ x ลบสอง บวกสามรูทสองนะครับจะต้องเท่ากับศูนย์ ย้ายข้างนะครับ วันนี้สี่โมงครึ่งนะครับหาดใหญ่ เอฟ ซี รับการมาเยือนของมอพีสตูล นะครับเด็กสตูลเด็กสตูลต้องกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยว จริงเหรอไอ้ยาสตูลแรงอย่างแรงเลยนะโอ้ แฟนคลับเยอะไง เขายกขบวนกันมา ที่ใครนะ
พี่เคดี้นะที่มาสาม
คนไหนแล้วอ่ะ
ก่อนหน้านู้นที่เป็นชนีนะ
จริงอ๋อ
พี่เคดี้นะ
โอ้ อ่า ย้ายข้างครับ ย้ายลบสองไปทางขวาเป็นสอง ย้ายบวกสามรูสองกลายเป็นลบสามรูสองโอ้ เด็กสตูลฟันธงครับว่าว่าวันนี้หาดใหญ่ไม่รอดไอ้จ้าเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าใครจะไม่รอด อ่าเตรียมตัวนะครับ x เท่ากับสองบวกสามรูสองนะครับกับสองลบสามรูสอง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่มาแล้ว
หยอกเล่นอย่าซีเรียสเขาพูดเล่นโจอี้มาแล้วครับ โอ้โห โกโก้ ข้อยี่สิบครับโกโก้เท่านี้นะพี่จะสอนใช้สูตรแล้วนะ เตรียมตัวนะครับ น้องๆน้องๆเคยได้ยินไอ้ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองอะไรสักอย่างไหมเออวันนี้น้องๆจะได้เรียนละ เตรียมเตรียมหาที่จดนะเตรียมหาที่จดนะ เขาเรียกว่าการ เอ่อหานะคำตอบของสมการกำลังสอง โดยการใช้สูตรนะครับจำนะครับ J U M จำสมการกำลังสองเนี่ย ที่อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ ถ้าต่อไปนี้นะครับ พี่ถามน้องว่า a คืออะไร a คือสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองนะครับ ถ้าพี่ถามน้องว่า b คืออะไร b คือสัมประสิทธิ์ของ x นะครับ ถ้าพี่ถามน้องว่า c คืออะไร c คือตัวเลขที่เป็นค่าหกตัวนะครับ โอเคนะครับเขาบอกว่า คำตอบของสมการสองเนี่ยมีสูตรคือ x เท่ากับ ลบ b คือลบแล้วตามด้วยสัมประสิทธิ์หน้า x ลบ b บวกลบ square root บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ น้องๆครับเดี๋ยวเราจะมาพูดพร้อมกันอย่างละสามรอบนะครับ อาจดก่อน จดก่อนนะครับ จดก่อนนะครับ เก่งมาก เป็นไงครับวันนี้น้องฟ้าเดี๋ยวไปเชียร์เนี่ย ไปไหมอ่ะ ไปไหมไปดูไหม
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไร
อ๋อไม่เคยไปดูเลยแล้วตอนอยู่สตูลเคยไปดูไหมครับ ไม่เคยแต่มันมีกระแส พอไปดูแต่มันมีกระแสไง อ๋อโอเค
วิทยา
จริงเหรอ อ่าเตรียมตัวนะครับ น้องๆครับเดี๋ยวเราจะพูดด้านบนสามรอบด้านล่างสามรอบนะครับอ่ามาพูดพร้อมกันให้ติดปากนะครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่าศูนย์สามรอบเริ่ม ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์อีกสองรอบครับอ่า ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์สุดท้ายครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ ต่อไปครับสูตร คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เดี๋ยวเรามาพูดสามจบมันจะได้คุ้นปาก พร้อม เริ่ม x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ อีกสองรอบเริ่ม x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ สุดท้าย x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ จดลงไป จดลงไป น้องๆครับ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ยนะ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ยนะครับ ถ้าพี่หมดเดี๋ยวพูดว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ย b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ยมันจะเป็นตัวบอก บอกจำนวนคำตอบของสมการกำลังสอง จดนะครับ น้องๆครับ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ย มันจะเป็นตัวบอกคำตอบจำนวนคำตอบของสมการกำลังสอง ถ้าเกิด b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ยมันมากกว่าศูนย์ สมการกำลังสองนั้นจะมีสองคำตอบโก้ I love Gogo พร้อม I love Gogo พร้อม ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มากกว่าศูนย์นะโก้มันจะมีสองคำตอบ โก้ครับแต่ถ้าเกิดมันเท่ากับศูนย์เนี่ย โก้ โก้ต้องจำนะ ถ้าเกิดมันเท่ากับศูนย์เนี่ยจะมีคำตอบของสมการกำลังสองเพียงหนึ่งคำตอบ ทำความเข้าใจ แต่ถ้าเกิดมันน้อยกว่าศูนย์เนี่ย มันจะไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง ถ้าเกิดมันน้อยกว่าศูนย์นะครับ ถ้าเกิด b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับมันน้อยกว่าศูนย์ มันจะไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง มันเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับไม่ไม่มีคำตอบที่ ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง ทำไมหรอ เอาฟังนะ น้องๆครับ ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงเพราะอะไร เพราะน้องๆเรียนแล้วนะครับว่าภายใต้เครื่องหมายคนที่สองเนี่ย ตรงนี้เนี่ยน้อง คือภายใต้เครื่องหมายคนที่สองมันห้ามติดลบ ติดลบหรือน้อยกว่าศูนย์ ถ้าเกิดมันติดลบหรือน้อยกว่าศูนย์น้องรู้แล้วว่ามันหาค่าไม่ได้ที่น้องชอบพูดอะ จริงๆมันไม่ใช่จำนวนจริง นะครับจำนวนจริงเนี่ยภายใต้รูทต้องไม่ติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจำนวนเชิงซ้อน น้องๆครับที่นี้น้องสังเกตไหมไอ้คำว่า b กำลังสองลบสี่ ac เนี่ยมันพูดยากนะ บางทีเนี่ยคุณครูบางท่านอาจจะใช้คำพูดของพี่มปลายนะครับ b กำลังสองลบสี่ ac เนี่ย เขาเรียกว่า discriminant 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 น้องๆไม่ต้องสนใจครับว่าพี่สะกดถูกหรือผิดนะครับนะมันเป็นทับศัพท์นะครับน้องแค่จำนะจำเอ่อว่ามันเรียกว่า discriminant discriminant นะครับ discriminant เนี่ยจะเป็นตัวบอกน้องว่าคำตอบเนี่ยมีกี่คำตอบ แค่นี้นะครับเราจะฝึกใช้สูตรแล้วครับ เตรียมตัวนะครับ เริ่มต้นที่ข้อที่ยี่สิบพร้อม เด็กๆผู้น่ารัก ข้อยี่สิบ ดีมากครับชาลีฟ้าข้อยี่สิบ หมอผีชาลีฟ้า x กำลังสองครับเด็กจอพอ บวก สี่ เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ เด็กจอพอพร้อม น้องๆครับเวลาเขาใช้สูตรเนี่ยเขาจะหา discriminant ก่อนเริ่มนะ เริ่มนะ หา b กำลังสองลบสี่ เอ ซี เขาจะหา discriminant ก่อนจดนะครับ b คือตัวเลขหน้า x โจอี้ b คือสี่โจอี้ สี่ยกกำลังสอง ลบสี่คูณ a a คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองโจอี้ไม่เขียนหน้า x กำลังสองคือหนึ่ง คูณด้วย c cat c cat คือลบหนึ่ง c cat คือลบหนึ่ง จบแค่นี้ก่อนดีมากเด็กผู้ข้างข่าว สี่กำลังสองได้สิบหก ลบสี่คูณหนึ่งได้ลบสี่ลบสี่คูณลบหนึ่งลบคูณลบเป็นบวก เย่ discriminant มันได้ยี่สิบแสดงว่ามันมีกี่คำตอบมันมีสองคำตอบเอาชิมเรื่องดู choice ลูก โอ้ทุก choice มีสองคำตอบหมดเลยแล้วมันตอบ choice ไหนล่ะ ถึงเวลาแล้วครับที่น้องจะใช้สูตรนี้ครับ ดูให้ดีนะฮะสูตรนี้ กลายเป็น x เท่ากับลบ b b คืออะไรนี้ b คืออะไรนี้ b คืออะไรนี้สี่ ลบสี่ บวกลบ square root b กำลังสองลบสี่ เอ ซี เนี่ยน้อง b กำลังสองลบสี่ เอ ซี เราคิดออกมาแล้วว่าได้อะไรยี่สิบ ส่วนด้วยสองคูณ a a คืออะไรน้อง a คือหนึ่ง จดนะครับพี่น้องครับ ดีมากครับเด็กมหา กลายเป็น x นะครับชาวลานไซเท่ากับลบสี่บวกลบ square root ยี่สิบ square root ยี่สิบเนี่ยแยกตัวออกมาใช้แม่สองกลายเป็นสิบใช้แม่สองกลายเป็นห้าซ้ำสองดึงออกมาหนึ่งได้สองติด root ห้า มันจะกลายเป็นบวกลบสอง root ห้าแล้วส่วนด้วยสองคูณหนึ่งได้สอง สองคนนี้เนี่ย มันมีเลขคู่ น้องต้องหาหอรมอสี่กับสองหอรมอคืออะไร สี่กับสองหอรมอคืออะไรสองให้น้องดึงสองออกมา
ยังไม่ได้เป็นเอง
พจน์แรกเป็นลบสี่เด็กตรัง ดึงสองไปแล้วสองคูณอะไรได้สี่สองคูณลบสองตรงนี้นะ ดึงสองไปแล้วเด็กตังเหลืออะไรเด็กตังเหลือรูทห้า ส่วนด้านล่างเป็นสองเด็กตรัง เด็กตรังตัดเลยเด็กตรัง เก่งมากเด็กตรัง คำตอบข้อนี้จึงตอบลบสองบวกรูทห้า และนี่มีสองตอบคำตอบหนึ่งเป็นบวกอีกคำตอบเป็นลบและลบสองลบรูทห้าเก่งมากเด็ก สภาราชินี ถูกต้อง คำตอบข้อนี้คือช้อยข้อ ช้อยข้อสองครับลบสองลบรูทห้ากับลบสองบวกรูทห้า